คราวนี้ปัญหาเรื่องรอบเดินเบาผมไล่ให้เรียบร้อยแล้วระบบเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทขณะตอนเครื่องเย็นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ล่างสุดนะครับยังไม่ได้สตาร์ทเลย สตาร์ทติดง่ายเครื่องเดินนุ่มนะครับรอบก็ชดเชยขึ้นมาให้ดีนะครับ สเต็ปมอเตอร์เดิมนะครับหาเดิมมาเปลี่ยนให้นะครับ ที่เหลืออย่างอื่นเป็นองค์ประกอบ รอบเครื่องเริ่มหล่นลงมาละ ดูตอนผมหมุนพวงมาลัยนะครับ รอบต้องชดเชยขึ้นให้ กับมอเตอร์เดิมๆสนิทนะครับ ขึ้นนะครับ รอบก็จะหล่นลงมา เดี๋ยวจะหล่นลงมาเหลือประมาณเก้าร้อยรอบนะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์ดูนะครับว่ารอบมันชดเชยไหม รอบชดเชยดีนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยดีตอนเช้า warm ขึ้นให้ โอเคถือว่าผ่านนะครับ เคสนี้ก็ถือว่าจบไปด้วยดีกับเรื่องรอบเดินเบานะครับ ดูผมเปิดแอร์นะว่ารอบจะอยู่ประมาณไหนนะครับดูวัดรอบนะ รอบต้องมีชดเชยขึ้นให้นะครับ เนี่ยเวลาเปิดแอร์ปุ๊บอะรอบบางคันก็แทบจะไม่มีกระดิกเลยนะ บางคันก็ชดเชยขึ้นเนี่ยถือว่าปกติละถ้าเราหมุนพวงมาลัย รอบก็จะขึ้นให้ โอเค รู้เรื่องนะครับเรียบร้อยคันนี้ จบไปได้ดี ปัญหาเรื่องรอบเดินเบาที่ไม่ชดเชยนะครับกล่อง อี ซี ยู ไม่มีปัญหานะครับเสียแค่ ตัวรอบเดินเบาที่มีปัญหานะครับ รอบเครื่อง หล่นลงมาเหลือเก้าร้อยรอบแอร์ตัดอยู่ แอร์ทำ เข้าเกียร์ อันนี้เข้าเกียร์อยู่นะ โอเค อันนี้เปลี่ยนกรองน้ำมันเบนซินให้ด้วยนะครับว่าแล้วทำไมตอนเช้านะครับขณะตอนเช้าหรือตอนเครื่องเย็นอะ เวลาสตาร์ทเครื่องจะมีอาการเขย่าแล้วปลายท่อเดินไม่เรียบนี่นะครับรถใช้แก๊สมานาน นะครับส่วนใหญ่แล้วก็มอเตอร์ผมก็เปลี่ยน ให้นะครับทำคอยเคให้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนกรองเบนซินนะครับกรองเบนซินแล้วก็เอาหัวฉีดออกมาล้างด้วยเพราะสนิมเยอะขนาดนั้นนะครับหัวฉีดเปลี่ยนกรองหัวฉีดให้แล้วก็มาล้าง test นะครับกรองเบนซิน ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะกรองหัวฉีดนะครับผม กรองหัวฉีดแล้วก็ใช้น้ำยาอัดหัวฉีดดูอีกทีว่ามัน test ออกปกติไหมก็ออกปกติเครื่องตอนเช้านี่สตาร์ทนี่เดินเรียบมากดูตามคลิปได้เลยนะครับอันนี้กรองเบนซินนะครับอันนี้กรองอันเก่านะครับข้างในมีแต่สนิมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าแล้วทำไมตอนเช้ารถเครื่องเดินไม่เรียบเดินสะดุดแล้วรถวิ่งไม่ออกอืดแต่แก๊สนี่ค่อนข้างที่จะดีกว่าวิ่งดีเลยนะครับ อันนี้รับประกันว่าดีแน่นอนอาจจะดีได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าลูกค้าอยากจบต้องเปลี่ยนถังน้ำมันทิ้งอย่างเดียว